เฮ้ยไม่เท่าไหร่นี่หว่า
ถ้าเกิด2ปอนด์อยากให้อย่างดีเลยนะ70รอบ
สิบหมื่น โค้ชนาย 145.5 pound pass.
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายนะครับหรือว่าสิบหมื่นนะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะก็เตรียมตัวจะไปต่อยมวยแล้วแล้ววันนี้ผมก็จะมาทำคลิปที่ผมไปเจอคู่ต่อสู้ครั้งแรกแล้วด้วยแล้วก็ไปเขาเรียกว่าอยู่ในกฎเกณฑ์ของนักมวย 100% คือวันนี้เป็นวันชั่งน้ำหนักของพวกผมที่จะต่อยมวยรอบนะน้ำหนักที่ผมจะต่อยนะคือ147ปอนด์ครับแต่ตอนนี้ผมน้ำหนัก149นะก็เกินอยู่2ปอนด์ก็น่าจะ ขับรถไปที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไปทำหน้าตาชั่งอันนี้คือแบบว่าเข้ากฎเกณฑ์ของการเป็นนักมวยเรียบร้อยเลยนะคือว่าบางคนเขาก็จะไปพอดีบางคนเขาจะไปเกินแต่ผมอะเมื่อวานนี้ทำมาเก็บพอดีแล้วแล้วก็กินเพิ่มขึ้นไปเพื่อให้เกินแล้วก็ตอนนี้เกินอยู่2ปอนด์ก็น่าจะไปทำที่เวทีด้วยครับก็รอดูว่าจะเป็นไงตอนนี้ฝนก็ตกด้วยนะก็เหนื่อยๆนิดหนึ่งหน้าตาก็จะโหลๆนิดหนึ่งนะโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เวทีมวยราชดำเนินดีกว่าอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะป่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวทีมวยราชดำเนินแล้วเดี๋ยวผมเข้าไปดูน้ำหนักกันว่าน้ำหนักเกินเท่าไหร่ครับตาชั่งของราชดำเนินป่ะ แม่ผมมีชั่งน้ำหนักทำไมแล้วตื่นมาตื่นมาสวัสดีครับสวัสดีครับมาเสียบตาชั่งให้ผมชั่งหน่อยก่อนเนาะ
เออ3 ปีแล้วนี่เยี่ยมเลยเหรอ
อันนี้เป็นตาชั่งชั่งน้ำหนักของเวทีมวยราชดำเนินนะแต่ก่อนมีตรงนู้นแต่ตอนนี้เขาปรับใหม่ใช่ไหมพี่เขาปรับใหม่อยู่
ก็ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวจะกลับไปอยู่ตรงนู้น
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จใช่
ยังไม่เสร็จ ตอนนี้ชั่วคราว
แต่เขาชั่งอันนี้กัน
ใช่
ปกติคือชั่งนี้เป๊ะทุกอย่างเลยเดี๋ยวผมจะลองชั่งดูตอนนี้แกยังไม่มาให้ผมชั่ง
อ่า เดี๋ยวเรารอแป๊บกำลังขยี้ตาอยู่
ไม่ได้เหยียบตาชั่งนี้นานมาก
เฮ้ยไม่เท่าไหร่นี่หว่า
2 ปอนด์2 ปอนด์
2 ปอนด์
ตอนนี้เกิน2ปอนด์
เอาไอ้
เกิน2ปอนด์อย่าไปวิ่งรถเลยเดี๋ยวเราไปทำน้ำหนักกันนะครับตอนนี้ก็เกิน2ปอนด์ก็ประมาณ8ขีด8ขีด8ขีดก็เหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่อยนิดไปผมขอตัวไปทำน้ำหนักกันไป โอเคก็ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะทำน้ำหนักนี่คือเวทีมวยราชดำเนินนะนักมวยที่เขามาทำน้ำหนักกันเขาจะวิ่งข้างในนี้แหละครับวิ่งข้างในสนามวิ่งอ้อมนี้ก็ผมเกินอยู่ประมาณ2ปอนด์ถ้าเกิด2ปอนด์อยากให้อย่างดีเลยนะ70รอบแต่60รอบนี้น่าจะได้แต่70รอบนี้น่าจะดีเดี๋ยวผมจะวิ่งแล้วให้ตัดนับเอาน่าจะเอา70รอบลองดูว่า70รอบน่าจะพอดีไหมแล้วก็ลองรอลงไปชั่งครับไป ตอนนี้ก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วอย่าไปวิ่ง70 รอบนะไอ้ตาน้ำด้วยนะไป ตอนนี้วิ่งไป30 รอบแล้วเหงื่อออกไม่ต้องเช็ดไม่ต้องเหงื่อออกเยอะครับตอนนี้อีพ่อบอกว่าอีกสักเดี๋ยวโดน อีกสัก5 รอบพอละเดี๋ยวลองไปชั่งดูก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
ครับ นั่งเลยป่ะ
ยังเดี๋ยวผมเนี่ย
ไม่ขาว
ฮะขาดอะไร ขาดไงขาดน้ำหนักพอ ขาดก็วิ่งหมด วิ่ง น้ำออกเป็นนิด
ไปเอาใบมาให้ดูนะ ไปทะเบียนหาหมอแล้วเอาใบมาให้
ตอนนี้ครับก็ชั่งน้ำหนักเสร็จเรียบร้อยแล้ว วิ่งเยอะไปหน่อยน้ำหนักขาด2 ปอนด์เลยถือว่าขาดเยอะนะภาษามวยถือว่าขาดเยอะเลยแต่ว่าถ้าเกิดชั่งเช้าต่อเย็นอ่ะมีผลแต่พรุ่งนี้ไม่น่ามีผลนะพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวผมจะกินให้เต็มที่ก็ตอนนี้ก็กินน้ำกินอะไรเต็มที่แล้วผมกินน้ำหมดไป2 ขวดแล้วนะใช่ก็โอเคก็เดี๋ยวเราดูแถลงข่าวครับตอนนี้จะมีการแถลงข่าวด้วย สวัสดีครับหมอ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้ผมเข้ามาหาหมอนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมไม่ได้เข้ามาในห้องนี้ประมาณ3 ปีแล้วหลังจากที่ไม่ได้ต่อยเวทีมวยราชดำเนินนะ โอเคก็ ตอนนี้คือ ก่อนที่นักมวยจะขึ้นต่อยบนเวทีได้ต้องให้หมอมาเช็คสุขภาพร่างกายก่อนว่าเป็นยังไง อันนี้ทำอะไรบ้างครับคุณหมอ
ก็ ช่วงนี้มีโควิดอยู่
ใช่ครับ
ก็มีตรวจ ATK
ตอนนี้โอเคนะ
อุณหภูมิตรวจร่างกายดูความพร้อมของร่างกาย
ได้ครับ โอเค โอเคก็ตรวจโควิดก่อนแล้วก็อย่าตรวจสุขภาพร่างกายเสร็จ
ยังไงก็ถ่ายแล้วก็
โอเคขอบคุณครับ โอเคเรียบร้อยตรวจสุขภาพร่างกายเนี่ย
ตอนนี้ตรวจก็ไปชั่งน้ำหนัก
ได้แต่ผมชั่งเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวไปทำบัตรนั้นต่อ
ตามขั้นตอน
ยังไม่ทำบัตรโอเคขอบคุณครับ หลังจากทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มากินข้าวมื้อไม่ใช่มื้อแรกเมื่อวานนี้ผมก็กินอยู่ช่วงเช้าแต่ตอนเย็นก็ไม่ได้กินก็นั่นแหละก็จะยัดเต็มที่แล้วก็น้ำหนักลงมาเยอะไปอยากกินข้าวนะไปเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งอันนี้เป็นจุดที่นักมวยเขากินข้าวนะลองแพนไปนี่ลองแพนนะ เป็นจุดที่นักมวยเขากินข้าวกันพอชั่งน้ำหนักเสร็จก็มากินข้าวตรงนี้ป่ะไปกินข้าวกัน กับข้าวของนักมวยก็ประมาณนี้โอ้ ข้าวเหลาหมูไก่หรืออะไรก็ไม่รู้แล้วก็กุนเชียงพะโล้แค่นี้มื้อแรกโอเคป่ะเดี๋ยวผมขอตัวกินก่อนตอนนี้ครับก็จะขึ้นไปแบบว่าถ่ายวิธีทางชั่งน้ำหนักแต่ที่จริงเราชั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราชั่งเสร็จตั้งแต่หลังจะชั่งเรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้คือมาถ่าย เขาเรียกว่าถ่ายวิธีเหมือนว่าถ่ายทอดสดให้เขาดูว่าเราชั่งน้ำหนักทีหนึ่งอันนี้คือแบบว่าแทบจะเป็นทุกกติกาของนักมวยเลยเพราะชั่งหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะชั่งขึ้นชั่งโชว์ครับไปเดี๋ยวรอดูครับวันนี้ก็เจอคู่ชกด้วยนะคู่ชกผมก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะโอเคไป
เอ้ยแต่ต้องมา30กว่าก็ยัง
ร้อนนิดนึงนะครับ In the blue corner, Mohamed Sebo. 146.7 pound. Pass.
โมฮัมเหม็ดเซบู 146.7 ปอนด์ผ่าน
สิบหมื่น
โคชนาย
145.5 pound. Pass.
145.5 ปอนด์ผ่าน
All right, do some actions. <laughs> All right, everybody, make some noise for Muhammad Sabu and Sipun. And moving on to our fifth bout.
คู่ที่ 5 ของรายการครับ โลโบ กับ
ตอนนี้นะครับก็มาประชุมกติกา เขาจะบอกกติกาเพราะว่ามันไม่เหมือนมวยทั่วอื่นมันน่าจะให้คะแนนยกต่อยกนะก็เราดูว่ากติกาจะเป็นยังไงครับไป ไปยกไปเลยไม่ได้เตะ4 2
ของโลกสร้างตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองก่อนหน้านี้นักมวยไทยเนี่ยคือก็จะเป็นมวยไทยเป็นศาสตร์ที่สร้างขึ้นมาเพื่อสงครามใช่ไหม แล้วก็สิ่งที่เราทำเนี่ยคือเราจะมี จัดการแข่งขันมวยรอบ 4 รุ่นที่เป็นรุ่นผู้ชาย 1 รุ่นที่เป็นรุ่นผู้หญิงนะครับ Rules meaning today of what is Rajadamnern.
The winner of each round, so we'll have 10 nights for each round.
ถ้าคุณชนะกรรมการก็ออกคะแนน ไม่ไปขึ้นเหมือนต่อยมวย 5 ยกประเภท ยกที่ 1ก็เขี่ยไปเขี่ยมาเขี่ยไปเขี่ยมา ไม่เอา ถ้าคุณสามารถออกอาวุธชนะ กรรมการก็จะ ออกคะแนนให้
Priority หลักๆ ของกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีก็ยังคงคือความปลอดภัยของนักกีฬาคนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาเห็นว่า เราไม่สามารถตอบโต้ได้ละ ไม่มีการตอบโต้หรือ body language ค่อนข้างแสดงออกว่าไม่ไหวหรือยอม แล้วก็ go get the gold, get the first belt of ราชดำเนิน World Series เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีดีไซน์ให้ดูว่าความสวยความขลังของเข็มขัดราชดำเนิน World Series เป็นอย่างไร แล้วก็ go get the 1 million baht โชคดีครับทุกคน
ก็นี่ครับผมก็ชั่งน้ำหนักผ่านเรียบร้อยแล้วก็กินข้าวกินอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้ก็หน้าตากำลังจะคืนมาเรียบร้อยแล้วนะก็พรุ่งนี้อย่าลืมเป็นกำลังใจผมด้วย เริ่มมวยเริ่ม 3 ทุ่ม 21นะช่องเมิร์กพอยต์นะช่อง 23 ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมก็สู้เต็มที่ครับเพื่อทุกคนผมจะเก็บชัยชนะไม่ได้ปะตอนนี้ผมขอกลับตัวกลับบ้านกลับไปนอนก่อนดีกว่าปะ